กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนนะครับผมคุณกำลังอยู่กับ Channel Artornative และนี่คือเกม One Piece Fighting Path ด้วยนะครับผมนะเป็นคลิปพิเศษสุดๆนะครับผมก่อนที่จะพูดเรื่องราวกันมากมายนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พี่หน่อยนะครับผมจะได้เป็น เอ่อเรียกได้ว่าไม่พลาดคลิปใหม่กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ก่อนอื่นนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า One Piece Fighting Path ไอ ดี นี้นะครับเป็นของน้อง Gle Wichapat นะครับผมเป็นน้องชายสุดหล่อนั่นเองนะครับผมน้องเกิลได้ทำ YouTube ด้วยนะแล้วก็แบบว่ามีคลิปมีเอ่อเกี่ยวกับ One Piece มากมายเลยนะครับสามารถไปกดไลค์ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมา ทำการนะครับผมเปิดกาชานะครับผมเป็นในส่วนของหนวดดำมาเชลดีทิชเย็ดเคนะครับผมคือครบจริงๆนะสำหรับตัวนี้เขาบอกว่าเถื่อนมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครใหม่เพิ่งเข้ามาเลยนะ น้องเกิลก็บอกว่าอยากให้พี่ต้อได้เปิดจังเลยนะอยากให้เปิดให้พี่ให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับนะครับผมดังนั้นพี่ก็จะมาเปิดให้ดูนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้พี่เล่นเกมนี้นะก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับผมพี่วันนี้พิเศษมากพี่เริ่มการอัดคลิปด้วยนะเออเผื่อทุกคนจะได้เห็นหน้านะครับโอเคเดินเล่นนิดหนึ่งนะเดินเล่นนิดหนึ่งนี่เดินเล่นอะไรล่ะถุยนะครับผมเดี๋ยวเราทำการสุ่มเลยดีกว่านะครับผมสำหรับมาเชลดีทิสนะครับผมเขามีตั๋วทั้งหมดแปดสิบใบเว้ยเออนะครับผมอันนี้คืออะไรวะกดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดใจเย็นนะใจเย็น เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดใจเย็นใจเย็นโอเคนะผมมาเชลดีทิสนั่นเองนะครับสำหรับจังหวะนี้นะ ก็การันตีเก้าสิบใบนะครับผมตอนนี้เรามีทั้งหมดแปดสิบผมหวังว่าดวงของผมเนี่ยจะได้นะครับผมจะได้ก่อน นั่นเองนะเออเขาบอกว่าเก่งมากๆลองดูโอเคไปเลยฮะรูฟี่แค่ขี้มูกเพื่อนะครับผมมาดูกันเดี๋ยวเราทำการวาดรูปนะอืมเราวาดอะไรดีนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะวาดสัญลักษณ์ของหนวดดำเดี๋ยวผมขอดูนะผมใน YouTube เอ้ยในในนี่นะโอเคเดี๋ยวจะดูไปด้วยนะครับผมสัญลักษณ์ก็จะเป็นหัวกะโหลกนะครับผมแล้วก็มีเอ่อไอ้กะโหลกอ่ะโอเคนั่นแหละ โอเคฮะ เย็ดเคต้องได้แล้วจริงๆลูฟี่เองต้องรู้ว่านี่คือหนวดดำแต่แม่งแต่แม่งเหมือนแม่งเหมือนหนวดขาวไปนิดนึงฮะแต่หนวดดำมันจะมีจะงอยตรงนี้โอเค มองออกไหมอ่าน่าจะได้อยู่นะครับตัวแรกเป็น โอ้โหอัศวินแห่งเมืองเกาะท้องฟ้านะครับผม ไวเปอร์ครับผมอันนี้เป็นเศษไวเปอร์และก็โคบี้ไม้กวาดนะครับผมมีทุกเกมอะตัวละครนี้แม่งมีทุกเกมอะ จริงๆนะมีเพื่อนะครับผมอัศวินมาไอ้ เป็นมิสเตอร์วันนะครับผมมิสเตอร์วัน ไม่เอาอะมิสเตอร์วันไวเปอร์นะครับผมแล้วก็เป็นลูฟี่ เอเคลูฟี่มาอย่างเท่เลยนะครับ โอเคแล้วก็ซันจิมิสเตอร์วันโอ้ โหเกิน เฮ้ย มันเกลืออยู่นะมันเกลืออยู่นะโอเคครับแค่ขี้มูกไปอีกรอบหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราจะมาวาด อะไรดีนะแต่จริงมีคาถาหนึ่งมีคาถาหนึ่งที่ผมอยากใช้ มีคาถาหนึ่งที่ผมอยากใช้มากลักลุงนะครับผม ตู้ <laughs> คาถานี้ใช้ได้ทุกเกมใช้ได้ทุกเกมผมการันตี
จะหาเรื่องอยู่นั่นแหละ เมื่อวานทีอะไรโมโหอะไร
นะครับผมผมการันตีอ่ะเออ ลูฟี่บอก กูไม่รู้จักลุงตู่ มาแล้วครับมิสเตอร์วันมาอีกหนึ่งรอบครับผม มิสเตอร์วันขี้ไก่ มิสเตอร์วันขี้ไก่ และโคบี้ไม้กวาด มาทำไม <laughs> โอเคโคบี้ไม้กวาดนี่มันเจ้าแล้วเจ้าโอ้ฮัตจิวะฮัตจิเก็บมาวะเกิน ฮัตจิเก็บมาวะ และ เฮ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยผมนึกว่าแบบ ผมนึกว่าแบบมันมันผุดขึ้นมาเป็นหนวดดำ <laughs> คือผมไม่เคยเล่นนะครับผมเลยนะผมจะไม่รู้ action ของแต่ละตัว โอ้เฮ้ยสีทอง โอ้ ราชาแห่งนักซุ่มยิง นักซุ่มยิงราชามันเรียกว่าอะไรวะ เป็นโซเงคิงอะ เฮียสีทองมาวะ โอ้จิ้งจอกเงิน และจิ้งจอกเงินโอ้โห ขอโทษด้วยเกิน พี่จะแก้ตัวให้เอง พี่จะแก้ตัวให้เองสักครู่ สักครู่มา มา และ อันนี้เป็นสำนักสำนักคนจีน สำนักคนจีนที่ทุกคนแบบว่า น่าจะรู้จักกัน นะครับผม อู เตี้ยนะครับผมห้ามผวนนะใครผวน พี่ไม่รับผิดชอบนะครับ <laughs> ฮูเตี้ยเป็นสำนัก แห่งกระเจียวมาเลย <laughs> เยสมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้โหฮัจจิเกมมามาติดเลยนะฮัจจิ พอแล้วพี่ ทาชิงิอ่าโอเคเริ่มดีหรือเปล่าดีเปล่าวะ นี่มันตัวระดับอะไรเนี่ยแต่มันสีม่วงไม่ค่อยดีนะผม และโอ้โหมอร์แกน มีทุกเกมจริงๆ กากทุกเกมนะมอร์แกนเนี่ย มันจะเก่งเลยอ๋อตัวละครมันไม่เก่งนะมอร์แกนเฮ้ย โอ้ เอาเอาไหม เหลืออีกห้าสิบครั้งมันต้องมาวะเกิล พี่ว่ามันต้องมาวะ จริงๆพี่ว่ามันต้องมา เจ๊ง นะครับ <coughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาวาดหน้าหนวดดำนะครับผม วาดเราต้องมีหนวด ไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นหมวกแล้วกันอันนี้เป็นหมวก เอออันนี้เป็นหมวกนะครับผมนี่นี่ไงแล้วก็มาเป็นหน้าข้างล่างนะครับผมโอเคแล้วก็หนวดอันนี้คือมันหนวดดำหรือหนวดขาววะ เอาวะลูฟี่มันแยกแยะออกนะครับผมมันรู้ว่าคือรูปหนวดดำมาเปิดมาโคบี้มีเซนละมีเซนว่าเกลือละ นะครับผมเป็นโอ้โหอาลูบิด้า ออกมาต่อยกับผมไหม โอ้ยเจ๊แก้อาลอง อาลองเขาว่าโหดอยู่นะตรงไหนวะใครบอกวะ เออเอาไอโซโลก็มา โอ้โหไม่ดีแล้วนะครับซันจิโอ้โหสโมเกอร์เป็นเศษ เกิลพี่ขอโทษวะ ยังไม่มาวะเกิล เกิลไหนบอกไม่เกลือไงไหนบอกไม่เกลือไงเกิลโอเคมาต่อ เอาละผมจะวาดรูปหนวดดำให้มันไอ้นี่เลย นะครับผม ไม่ใช่หนวดดำไม่ใช่รูปขออภัยเป็น นี่คำว่าหนวดดำนะครับผมเป็นภาษาไทยนี่หนวดดำปีด้วยเอาดิหนวดดำปีด้วยมึง ลูฟี่บอกเออกูอ่านออกกูเคยมาแบงคอก เคยมาแบงคอกสีลมซอยสี่โอ้โห ไม่ใช่คูโรอ่านไงเป็นคูโรวะเพื่อน ไม่เอา ไม่เอา โอ้โหสีม่วงเป็นอาลองมาติด นี่อาลองปาร์ค ขอโอ้สีม่วงครับ อุซบอีกแล้วครับผมทรงไอคิงก็มาอุซบก็มา ไม่ดีวะไม่ดีวะ ไม่ค่อยดีวะเกิน โอ้ย ลุยต่ออย่ายอมดิวะเกิลเองอย่ายอมมันต้องได้อีกสามสิบใบ ต่ออีกสามสิบใบมันต้องได้ครับผมหน้าของดวงดาวนี้ผมเปิดอยู่ไอ้นี่ดูด้วยนะ เปิดอ่าอีกเครื่องหนึ่งนะผมดูด้วยเยโดเยโดเอาดิเอาดิเอออันนี้คือลูกตามันจะมีหนวดเว้ยอันเนี้ยได้แน่นอนเพราะว่าลูฟี่มันต้องรู้ว่าเป็นหนวดดำแล้วก็จะยิ้มกว้างๆหน่อยเย่ซีฮ่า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 ซีฮ่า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 ซีฮ่าฮ่าฮ่ารู้ใช่ไหมนี่ไงถูกต้องดีมากลูฟี่เปิดมาเป็นมอร์แกนไปไกลไม่เอา เป็นเฮ้ยหนวด
強くなれる理由。
ดำหนวดดำหนวด what the มัน ผมโรบินมันมีหนวดเหรอพี่ เฮ้ย โอ้จบแล้วนะครับผมโอ้ โอ้มาอีก ยังไงโอ้ โคบี้ และ โอ้โหโคบี้มาสองตัว เกิดไปป่ะพี่ เฮ้ย เกลือเหมือนกันนะนี่ <laughs> เกลือเกลือเกลือจีจีขาดเหลือยี่สิบอันเหลือยี่สิบใบ เฮ้เฮ้เฮ้ มาดูกันนะครับผมว่า จะได้ไหม มา ผมจะวาดเป็นผลปีศาจอืมนะครับผมตอนนี้ผมดูสองจอนะผมจะวาดเป็นผลปีศาจเลย นี่นี่นี่ ผลปีศาจยามิยามิเป็นผลที่น่ากลัว ที่สุดในโลกนี่เป็นไง นี่มันผลหรือมันช้างวะ วาดผลปีศาจเป็นช้างเหรอ กูไม่ทันกูไม่ทันอืม โอ้อาลูบิดาแม่งเอ้ย โอ้โห นามิเก่งปะวะ ได้นามินะครับผม สีม่วง สีม่วงไม่ยิ้มไม่ยิ้มขอสีทองขอสีทองโอ้ไม่ใช่แล้วพี่ โอ้ไวเปอร์มาเต็มตัว และโอ้โห ขอหน่อย ขอหน่อย มันไม่ใช่อ่ะพี่ เหลือสิบใบเกิน ผมเหลือสิบใบ อ้าว ต้องลุยสิบใบเกินพี่เชื่อว่า มัน epic มันแบบพระเอกมันจะมาตอนจบ มันจะมาตอนจบเกิน โอเคจัดมา <coughs> พิมพ์ชื่อช่องแม่งเลย อา ทอ เน อา <laughs> อ่านให้อ่านให้ออกเออลูฟี่ช่องนี้ทำแต่วันพีชเลยนะหลักๆทำแต่วันพีชเลยนะไม่เคยนอกใจวันพีชเลยนะต้องมาต้องมาต้องมาเฮ้ยมึงต้องมาแล้ว <laughs> และและ เฮ้ย ก็จบไปนะครับผมสำหรับเออการเปิด กาชานะครับผมก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วก็ไปติดตาม เอ่อเรื่องของน้องเกิ้ลด้วยนะครับน้อง Gle Wichapat เป็นช่องเขานะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาดู น้องเกิ้ลได้นะครับผมแล้วก็เอาเป็นว่าอยากดูพี่เล่นเกมนี้นะครับผม ก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะเดี๋ยวเพราะว่าพี่โหลดมาแล้วนะครับผมก็อาจจะลองเล่นฝึกเล่นดูนะครับผมยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ขอโทษน้องเกิ้ลด้วยนะจ๊ะว่ามันผิดพลาดนะครับหลุดเลทนะครับผมนะหลุดเลทก็คือมันหลุดไปแล้วนะครับ โอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。